เกิดด่านฟ้า
อะไรมันแบบนี้แล้วอะ
ไม่มีเก้าวิ
พี่ออนชอบไหมด่านนี้
ไม่ชอบ
ปั่นด่านฟ้าเลย
ปั่นทั้งหมด
ไอ้เนิร์ด
เนิร์ด มาแล้ว
ให้เข้าตู้ โอ้โหมันรอดเลยนะ
ไม่รู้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 เดี๋ยวเทวล่า
เปิดแน่เปิดแน่
มันตู้กลางมันมา เฮ้ย ไม่มันหามันทืบวอล่ามันทืบแล้วมันมองด้วย เหลี่ยมมันมันจะมามันจะมา
เป็นขี้สงสัยเหรอ
ไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้วิ่งละ
เฮ้ย
ตีแตกแล้ว เฮ้ยอะไรพี่
มันขึ้นไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมันทืบเลยมันมันทืบเลย
ไม่ได้แตะเครื่องใช่ปะ
ไม่เข้าแล้วตู้
โอ้โหแล้วกูอยู่ข้างล่าง
พี่ รออะไร
มีเครื่องเบีย
มันไม่มีเหยื่อออร่า ถ้ามันมีมันวิ่งลงมาหวดพี่ละพี่อยู่ใต้เท้ามันเลยเนี่ย
นี่เหรอ มันห่วงเครื่องนี้ว่ะ
ใต้ตีนใต้ตีนไม่
คาใจจัดอ่ะ
อย่าอย่าไป
ต้องพูดเพราะหรอกใต้เท้า
อย่าไป อย่าไปแตะอย่าไปแตะ
วิ่งลงไปวิ่งลงไป เดี๋ยวผมแตะผมแตะต่อเลย
อย่าแตะ
อะไร
ขอบุญก่อนแป๊บนึง
เดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวรอบนี้มันอันนี้ละ
โอเค
คาใจ
มัน มันจกตู้แล้วเราเนี่ยมันรื้อทุกตู้อะเราเนี่ย
เนี่ยผมปั่นจนจะได้ระเบิดแตก
เฮ้ย
เฮ้ยมา
มันเดินตีเลยเหรอ
มันเปิดตู้
ลงรูมาหน่อยต่อ ลงรูมา เฮ้ยเอ้า
ลงรู
แล้วทำไมมันเดินขนาดนั้นวะ
มัน เดินยาวเลยกำแล้วกำแล้วกำแล้ว ไม่ถึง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 โอ้โหห่างเยอะเลยไม่ใกล้เคียงเลย
ทำไมมันวิ่งเดียวอ่ะ
พี่เอกไปไหน
เฮ้ยป่วยเฮีย
เอ้ยอยู่กูอยู่กูกำลังแบบ ไอ้ยบิงเดียวเหรอ
ไม่รู้อ่ะมันวิ่งเดียวแต่ผม
เอ้ยบิงเดียวใช่ป่ะเนี่ย
ทืบเครื่องทืบเครื่อง อ๋อวิ่งเดียวด่านนี้ก็แห้งดี
เดินไวอยู่ไอ้เหี้ย
ทางบูนวะ
มาอยู่แปลว่า
บิ่งติดบิ่งติด
เฮ้ย พูดนะ ย้อน
<laughs> อะไร
จริงๆ
ดักรูดมัน
เดี๋ยวผมเล่นชั้นสองนะเอาดิ เครื่องห้องหมด
มันอยู่ไหนวะ
อยู่ฝั่งซ้าย
ฝั่งนู้นเสร็จไปแล้วเครื่องนี้ใช่ปะ
ตรงกลางพี่อยู่ตรงกลาง
เหลือเครื่องห้องหมดอ่ะ มาว่ะ เสียงมันมาเลยว่ะ
อยู่หนูเดินไปห้องเทพเดินไปห้องเทพ
เหี้ยมันชอบเดินมา
เออ ชื่อ
ยอมมาจับมาจัดเครื่องตรงกลางเร็ว
ตรงกลางขึ้นตรงกลาง
จัดหน่อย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 
พี่ปันพี่ปันแตกรัวๆเลย
อยู่กูเฮ้ยสองบิงไอ้สัตว์สองบิงสองบิงสอง
อ้าว
พี่เตย่าพี่เตย่าขึ้นตรงกลางพี่
อะไรมันมาไล่กูเอ้ยไล่กู
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
จริงมั้ง ไหนวะ เหี่ยงอยู่เนี่ยมึงอยู่ไหน เฮ้ยอืม โอ้โหยมาจากไหนวะไอ้เหี้ยเดินไปเล่นซาลาโกะดีกว่าไหมเพื่อน กลับไปสวน
เอาบิงตีด เฮ้ยเดี๋ยว มันไลท์บอลเหรอทำไมมันไม่แสบเครื่องผมวะ ใช่ปะ เครื่องผมไม่ระเบิดน่าจะไลท์บอล บิงติดบิงติดบิงติดอยู่ข้างนอกอยู่ เออมันไปข้างหน้าไปข้างหน้าพี่ กำกำ
ไม่ไหลบอลไม่ไหลไม่ไหลไม่ไหลบอดบอด
ครับบอส
ทำไมเครื่องผมไม่ระเบิด
จอยมาแตะเครื่องเร็ว ได้ไหมวิ่งเข้ามาจับเลย ดักว่ะ
เหยียบไม้เร็วปะน่ะ
โอ้โหกูจะสัมภาษณ์มันอยู่แล้วไอ้สัตว์
ดีอะ
มันเจ้าสาวขาวเลย
เปิดประตูหน้าให้
เฮ้ย โอ้โห มึงก็รู้เกิน
เฮ้ยมาได้มาได้นอนต่อมาได้ แล้วมันโอ้โหตัด
มึงก็รู้เกินในสัตว์ว่ากูจะมาทางเนี้ยมึงก็รู้เกิน
กูลุกเฮ้ยโห
มึงก็รู้เกิน
บล็อกเลยบล็อกเลยบล็อกเลย
บอกเลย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 สวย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 เออสวยย้อนบล็อกนอนบล็อกนอนย้อนบล็อกนอนแต่พี่พี่ว่าพวกเราช่วยกันได้บล็อกบล็อกนอนต้องบล็อกนอนย้อนต้องบล็อกนอนสวยสวยสวยย้อนสวย
อีดีสองก็บอก เดี๋ยว
สวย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 
เรากันอยู่เรากันอยู่เราอยู่เราอยู่เราอยู่ย้อนเราอยู่เราอยู่เราตอนฝั่งนู้นพี่ฝั่งในนี้พี่ฝั่งนี้นอนตอนฝั่งนู้นไหม
ไอ้นนสไลด์อันเนี้ย
อริยามา
เฮ้ย
เอ๊ะ
เออเออ
ไปแล้วผม
ลุกเลยลุกเลยลุกเลย
อยู่อยู่อยู่ลุมอยู่เร็วตรงกลาง
อ่ะเอ้ยทำไมมันบิงอ่ะ
เฮ้ยมันมันกลับมันกลับหันกลับหันกลับหันกลับ
กลับมากลับมากลับมา
มันเดินว่ะ ว้า
ตะ
เฮ้ย
ว
โกนอะเอาแม่งหน่อยดิตะโกนเนี่ย
โอ้โหไอ้เหี้ย
เอ้ย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เออเออเออปวดปวดกูค้างก็บูมก่อนกูค้างก็เอ้ยย้อนย้อน
เฮ้ยพี่พี่ออนฝั่งนู้นใช่ไหมพี่ออนฝั่งนู้นใช่ไหม
ย้อนย้อนใจ
โอ้โห
โอ้กูค้างก็บูมก่อนกูค้างก็บูมก่อน ปวดเลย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 
มันง้างหรือเปล่า
เฮ้ย
ปวดเลยปวดเลย อุ้มกูแล้ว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  ไม่อุ้มเหรออุ้มมาย้อนว่ะ ย้อนมาใกล้ใกล้กูย้อนมาใกล้ใกล้กู ย้อนมาใกล้กู
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยตายยังไม่ตาย
เออมันลุกมันลุกได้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  ย้อนเขาไว้ย้อนเขาไว้
มันอยู่หน้าประตูไอ้เหี้ยอยู่กูหน้าประตู
มันเอาล้มสี่เอาล้มสี่
มีไฟฉายสามคนน่ะ
เร็วเร็วเร็ว
มีไฟฉายสามคนน่ะคือมันอุ้มใครก็ลุกอ่ะ
มันกลับไปมันกลับไป
มึงค้ามึงครบเอาให้เก้าเก้าก่อนมึงครบเอาให้เก้าเก้าก่อนเอาน้องตอนครบให้เก้าเก้าเออคือคือมันอุ้มใครคนนั้นก็ลุกไปส่องอ่ะกูบอกเลยแค่นั้น
รู้ไอ้เหี้ย
เออเอาดิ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 เอาต่อครบไว้เดี๋ยวคานเดี๋ยวคานพร้อมกันรอน้องรอน้องต่อก่อนเนี่ยรอน้อง
เฮ้ยต้องคานพี่เวลามันบีบ
เออ
ต่อก่อนมามามาคานเลยคานเลยอ้าวน้องต่อลุก
โอเค เฮ้ยเอา ผมไปแล้วกันอ่ะ
กูก็ไปด้วยงั้นอ่ะ
เอาไอ้เชี่ย
เอาไอ้เหี้ยมันตาม
ไอ้
เอาไอ้เชี่
มาตามมาได้เหรอ
สัตว์เลย
ยกูจะแต่เอาซะ
ไอ้ตอนเด็ก ที่ที่แผน
ไม่เหมือนที่คุยกันไว้ไอ้เหี้ย
อยู่ดิอยู่ดิอยู่ดิ อยู่แม่งเลยต้อง
ไม่ได้ไม่ได้
ผิดแผนผิดแผน
มันมีเนื้อคอแต่ย่ามีเนื้อคอมีเนื้อคอ
เฮ้ยไม่เอาล้มสี่
ได้เหรอ
ใช่
แล้วกูสวน
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้แบบว่ามา
สวยสวย
สวนสวน
กูไปด้วย
สวน ไปด้วยเหี้ยอะไรกลับมาแล้วไปดิแยกย้าย
ไป
ดูสอง
เฮ้ยมา
ประตูหลังแล้วผมว่า
ดูสอง อยู่นู้น
โอ้โหปลายมีดไอ้สัตว์เอ้ย อ่ะโอ้ยสวย
โอ้
โอ
โอ้โ
้
สวยเหี้ยอะไรผมไม่ใช่ผม
หไปยิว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 
ฮิวมา
ยิวไว้ก่อน
เฮ้ยมองฮิวอะมองฮิวไม่ใช่หรอ
มีเน็ตคอไหมเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยงั้นงั้นมันช่วยเลยงั้นมันช่วยเลยงั้นช่วยเลย
ไม่มันมันบูนมันบูนออร่ามันบูนลบรอยมันบูนลบรอยมันไม่
เฟเฟเฟ
ไป
เห็นแล้ว
เฟเฟเฟ
เลยออกเลยมันบิงแมงหน่อยแต่ย่าระวัง
ข้างหลังก็ได้ข้าง
ออกเลย
เหรอ
ตูไหน
หลังก็ได้ข้างหน้าก็ได้
ประตูหลัง
ตูหน้าตูหน้า
โอ้ยประตูหลังประตูหลังยังวะ
เฮ้ยเชี่ยกัน
ไอ้กันประตู
ประตูหลังยังพี่
เฮ้ยต้องประตู
ไอ้เหี้ยกัน
พี่ยอน
หน้าแล้วต้องประตูหน้าแล้วต้องประตู
เฮ้ย
ประตูหน้าเหี้ยอะไรกัน
โอ้โหเรียบร้อย
เออเหี้ย
ล้ม ล้มดิ
เฮ้ย
หิวหิวก่อนหิวก่อนกูขอหิวหน่อย
ล้มดิ
ยื้อยื้อ
ความแต้มก่อน
โอ้
ลุกเลยลุกเลย
ให้มันตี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 
ยล้มดิเอามึงตีดิ
เฮ้ย
ให้มันตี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 
ตีดิไปดิไปดิมันลงมานะไป
เอ้ย ก็แตกหมด
กำลังกลัวลงมาหน้าไอ้สัตว์ยังไงเอามา
เฮ้ยกันประตูไอ้เหี้ย กันประตู
ไอ้
เออมึงก็มาดิ
ช่วยด้วย
ไอ้สัส
ช่วยด้วย
หิวกันหน่อยหิวกันหน่อยหิวกันหน่อย
ช่วยด้วยช่วยด้วยคืออย่าออก
เดิน
เจ็ดแม่
ไอ้ ผิดแผน ผิดแผนไปหน่อยโอ้โห ไอ้เหี้ย
โอ้โหตายหมด
กูจะ รั่วตายหมดเพราะยอนเลยเพราะยอนเลยน้องโอ้โห พี่ยอนไม่ไหวใช่ครับน้องโอ้โห
หยุด
เป็นไงเป็นไง
คือไหวไหวเอ้ยคือหมด
เป็นไงมึงดู
ดู perk มันดิ
มึงดูมันมาทำคอนเทนต์มันฆ่าพวกมึงสี่แค่นั้นอืมมึงดูมึงดูมันขำมันถามแค่นั้นแหละ
โอ้
มันขำมันขำแค่นั้นแหละ
มัน